วันนี้เดินเล่นในสวนเดินไปเดินมา ดันมาเจอกับตัวนี้ นี่ หนอนชอนใบ วันนี้ผมมีวิธีการในการ กำจัดหนอนชอนใบประเภทนี้นะครับ ง่ายๆเลยไปไปดูกันตัวน้ำหมักที่เราจะต้องมีในวันนี้จะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำหมักถ่าน น้ำหมักจากเปลือกไข่ น้ำหมักถ่าน ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ตัวจับใบ ใช้อยู่นิดหน่อย ใบมะนาวหรือใบมะกรูด มีอาการหนอนชอนใบมาลง ทำให้ใบหงิกงอนะครับทำการฉีดพ่นไปเลย เนี่ย ไม่เหลือ ช่วงเวลาในการฉีดพ่นนะครับควรฉีดช่วงไหน ฉีดช่วงเช้าเลยนะ เน้นช่วงเช้าเลย อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ